ตอนนี้เรามีการแก้ปัญหายังไงบ้างคะเรื่องของน้ำประปา
ตอนนี้เราได้ นำ ระบบท่อเมนของอาคาร สูงนะฮะเอามา เพื่อที่จะให้แรงดันน้ำของ ในท่อเพิ่มขึ้น โดย เราได้ต่อท่อประปาของตึก5 ชั้นเข้ามา แต่มันก็อาจจะไม่เพียงพอ
ตึกบางอาคารเนี่ยมีระบบสำรองน้ำ บางอาคารก็ไม่มีสำรองน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตึกที่มีการสำรองน้ำเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำที่ทางท่านรองเนี่ยได้มีการเชื่อมต่อ จากตึกที่สามารถสำรองน้ำเพื่อไปให้กับตึกที่ไม่มีการสำรองน้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เราถึงแก้ปัญหาได้ไปแต่ว่าก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้หมด
ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ ปริมาณน้ำที่ส่งมาเนี่ยนะฮะมันไม่เพียงพอนะฮะความเจริญเติบโตของดำเนินสะดวกนะฮะอันนี้ การที่เราจะอัดน้ำเข้ามามากเนี่ยก็มีปัญหากับท่อแตกบ่อยก็จะเป็นปัญหา ซ้ำเติมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือด้วยข้อจำกัดเหล่านี้การประปาก็เลยวางแผนว่าแทนที่จะเอาน้ำ แหล่งเดียวเนี่ยเพิ่มไปอีกแหล่งหนึ่งเอาจากแม่กลองโดยตรงเลยเข้ามาแล้วก็ไปเพิ่มสถานีแรงดัน น้ำมาแล้วก็ภายใน10 วันเนี่ยก็จะมีน้ำเข้ามาให้โรงพยาบาลใช้อย่างเพียงพอขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะรักษาระดับนี้ไปเรื่อยให้กับโรงพยาบาลจนกระทั่งมีมาตรการระยะยาวคือขณะนี้เราจะเห็นว่า มีการวางท่อดำๆข้างๆทางเห็นไหมนั่นคือจะใช้เวลาประมาณเดือนกันยายนปีหน้าถึงจะเสร็จ